ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พูดถึงน้องคอปเตอร์อย่างไรบ้าง แล้วก็จะมีดราม่าที่พูดถึงค่ายโตเกียวมิวสิก สวัสดีค่ะเพื่อนๆอยู่กับช่อง masamifamily กันนะคะ เดี๋ยวไปรับชมคลิปแรกของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พูดถึงน้องคอปเตอร์ก่อนนะคะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอกว่าเซอร์ไพรส์มาก น้องได้ไปอยู่สังกัดศิลป์ภูไทยก็ยินดีกับน้อง ที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พูดถึงน้องคอปเตอร์นะคะ จะเป็นห่วงน้องอะค่ะ แล้วก็มาฟังจากน้องคอปเตอร์พูดถึงทางค่ายโตเกียวมิวสิกกันค่ะ แล้วก็คนละมุมมองนะคะ คนเราแบบจะไม่เหมือนกันนะคะ เรื่องแบบนี้เป็นที่ผู้ใหญ่จะสอนน้องไหม หรือว่าต้องแนะนำแต่คำพูดที่ดีๆนะคะ หรือว่ายังไง ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ เดี๋ยวไปรับชมคลิปกันค่ะ ก่อนไปฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ให้กับช่อง Masami Family ของเราด้วยนะคะ
น่ารักพิเศษครับน่ารักพิเศษหืมหืม
โอ้ย
หืมอะไร อะไร
นะ
อร่อยไหมกากไก่อร่อยไหมมีอะไรบ้างครับเคาน์เตอร์ไหนยังมีอะไรบ้าง
สวัสดี
พี่จะซื้ออันนี้เขาอันนี้ไหนพี่จะซื้อกันนะ
ครับ ว้าวเอาไหนเอาคอใครเบิ้งกันหน่อยเคาน์เตอร์นี่คอนี่
หลักว่าหลาหลาหลาเศร้าเป็นเราได้หลาลงลง
ครับนี่ไง
เป็นแล้วลูกว่าเป็นแล้ว
ไม่เป็นแล้วนี่ครับ อันนี้อันนี้ราคาเท่าไหร่เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์นี้ราคาเท่าไหร่
มันออกจากโตเกียวมันเลยเข้าไป
มา
มันออกจากโตเกียวมันเลยเข้าไป
ไม่มันพูดแบบนั้น
ไม่เอา
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ